กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Uma Musume นะครับ และในที่สุดการ์ดครบรอบ สองจุดห้า ปีของเกมก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยจะมีทั้งหมด สอง ใบนั่นก็คือการ์ด el condor pasa สาย speed นะครับ และอีกใบหนึ่งนั่นก็คือการ์ดน้องเมย์ซึ่งก็เป็นการ์ดผู้ช่วยประจำโหมดใหม่ของเกมอย่าง Project Lark นั่นเองครับ ซึ่งสำหรับการ์ดน้องเมย์นั้นเนี่ยผมก็จะไม่ขออธิบายอะไรมากนะครับผมเพราะเนื่องจากว่าเป็นการ์ดประจำโหมดนะฮะ ดังนั้นแล้วเนี่ยการที่มีการ์ดประจำโหมดก็ย่อมดีกว่าไม่มีนั่นเองนะครับ เรามาดูทางด้านการ์ด el condor pasa กันนะครับ ซึ่งการ์ดใบนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นการ์ดสาย speed ที่ณปัจจุบันนี้ก็มีการ์ดสาย speed โหดๆออกมาให้เลือกใช้กันอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการ์ดที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างคิตาซันแบ็ก ทาคิออน มารุเซนสกี้ หรือแม้แต่จังเกิลพ็อกเก็ตนะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยก็อาจจะคิดว่าแล้วทำไมเราจำเป็นที่จะต้องเลือกกดการ์ดใบนี้ขึ้นมาอีกด้วย ซึ่งเราจะมาดูความสามารถของการ์ดใบนี้กันครับ โดยการ์ด el condor pasa นั้นนะครับ ในเลเวลเต็มเนี่ยก็จะให้ค่าโบนัสฝึกรุ้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเพิ่มเกรดการ์ดตอนฝึก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ speed bonus จะได้บวกหนึ่ง เพิ่มผลลัพธ์ของการฝึกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับค่า power เริ่มต้น สามสิบ แต้ม ได้รับ rest bonus ห้าเปอร์เซ็นต์ fan bonus สิบเปอร์เซ็นต์ มี hint skill อยู่ที่เลเวลสาม อัตราการออก hint skill ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ rate ติดรุ้งที่สูงถึง หกสิบห้าและได้รับ skill bonus บวกหนึ่งนะครับ จากตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่าการ์ด el condor pasa นั้นจะมี stat ที่ครบเครื่องเอามากๆเลยนะครับ หากเรานำไปเทียบกับการ์ดสาย speed ระดับ top ๆใบอื่น นอกจากนี้การ์ดใบนี้นะครับ หากเราทำการเก็บเกจจนเต็ม หนึ่งร้อย แล้วเนี่ย ก็จะได้รับโบนัสค่า stat และโบนัส skill เพิ่มขึ้นอีกอย่างละหนึ่งด้วยนะครับ หากเรานำการ์ดใบนี้นะครับไปเทียบกับการ์ดที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างคิตาซันแบ็กแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าการ์ดคิตาซันนั้นนะครับผมจะไม่มี speed bonus และ skill bonus ให้ ส่วนทางด้านการ์ดทาคิออนนั้นนะครับถึงแม้ว่าการ์ดใบนี้เนี่ยจะให้ skill bonus บวกสองก็ตาม แต่ก็จะไม่มีเพิ่มการเก็บเกจนะฮะซึ่งก็ทำให้การเก็บเกจการ์ดใบนี้เนี่ยเป็นไปอย่างค่อนข้างช้า อีกทั้งการ์ดทาคิออนนั้นเนี่ยยังไม่มี rest bonus หรือว่า fan bonus อีกด้วยนะครับผมนอกจากนี้การ์ด el condor pasa เมื่อเกจครบร้อยนะครับก็จะบวกโบนัส skill ให้อีกหนึ่งนะฮะก็จะได้รับโบนัส skill เท่ากับสองซึ่งก็เท่ากับการ์ดทาคิออนพอดี และหากเราจะเอาไปเทียบกับการ์ดมารุเซนสกี้ที่เรียกได้ว่าเป็น top ของสาย speed ในยุคปัจจุบันนี้นะครับก็จะมีข้อเสียตรงที่ว่า rate ติดรุ้งของการ์ดมารุเซนสกี้นั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำนะครับโดยที่จะมี rate เพียงแค่ สามสิบห้า เท่านั้นเอง อีกทั้งการ์ดมารุเซนสกี้ยังไม่มี skill bonus ให้เราอีกด้วยครับแต่สำหรับทางด้านความแรงแล้วก็ต้องยอมรับว่าการ์ดมารุเซนนั้นเนี่ยแรงเกินการ์ดใบอื่นๆจริงๆครับ สำหรับทางด้านสกิลทองที่ได้จากการ์ดใบนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นสกิลที่ดีและใช้งานง่ายถึงสองสกิลนะครับโดยสกิลแรกเนี่ยก็จะเป็นสกิลใหม่นะครับซึ่งจะทำงานเมื่อเข้าโค้งสุดท้ายแล้วตัวของเราเนี่ยอยู่ในกลุ่มกลางนะฮะอัตราเร่งก็จะทำการเพิ่มขึ้นซึ่งสำหรับสกิลนี้เนี่ยจะสามารถใช้ได้ทั้งสายนำและก็สายแทรกครับ ส่วนอีกสกิลนั้นก็คือ Arc Professor ซึ่งเป็นสกิลเร่งความเร็วที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับและก็เป็นสกิลที่แรงแถมใช้งานง่ายอีกด้วยนะฮะเพียงแค่เข้าโค้งเนี่ยก็สามารถเพิ่มความเร็วให้แก่เราได้แล้ว ดังนั้นแล้วนะครับผมการ์ด el condor pasa นั้นเนี่ยก็สามารถเรียกได้ว่าเป็นการ์ดที่แทบจะไม่มีจุดไหนให้ติเลยนะครับผมก็อาจจะมีอยู่บ้างอย่างเช่นสกิลของการ์ดใบนี้นะครับผมก็จะเป็นสกิลสำหรับม้านำและระยะกลางซะส่วนใหญ่นะครับแต่ก็ไม่น่าที่จะเป็นประเด็นอะไรมากครับโดยรวมแล้วระดับความน่าใช้นั้นเนี่ยผมให้คะแนนเก้าเต็มสิบซึ่งก็หักเรื่องสกิลหลักๆที่ค่อนข้างเฉพาะจุดลงไปสักนิดนึงนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยหากทุกคนทำการลังเลว่าจะกดการ์ดใบนี้ดีไหมนะครับผมแนะนำว่าควรกดเป็นอย่างยิ่งครับ เรียกได้ว่าไม่มากนักนะครับที่เราจะได้เห็นการ์ดที่มี stat ครบเครื่องแบบนี้ดังนั้นแล้วหากเราที่จะสามารถกดจนเต็มได้เนี่ยก็เรียกว่าสามารถใช้งานได้ยาวๆเลยทีเดียวครับและเชื่อว่าในอนาคตนี้นะครับผมก็คงจะมีการ์ดสายอื่นๆที่มี stat ครบถ้วนแบบนี้ออกมาอีกแน่นอนซึ่งสำหรับข้อมูลของการ์ดใบนี้ก็จะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วเราก็มาเจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะครับสำหรับในวันนี้ก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ